ทำไมต้องอ่านหนังสือ
ดีเจมะตูม เตชินท์ พลอยเพชร บอกเลยว่าการอ่านสำคัญสุดๆ
ครับก็อยากจะบอกว่าเดี๋ยวนี้เด็กไทยนะครับผมมีสื่อโซเชียลในมือเยอะนะครับผมเล่น Facebook ยังไงอ่ะมันก็ไม่เลิศเท่ากับการอ่านหนังสือนะสำหรับมะตูมมีความรู้สึกว่าจดพิมพ์คุยกับเพื่อนแชทไลน์กันนะยังไงมันก็ไม่สำคัญเท่ากับเราจดเป็นไดอารี่หรือว่าจดเป็นอะไรไว้เพราะฉะนั้นเราอยากจะบอกว่าการอ่านเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆยิ่งคนไทยอ่านเยอะมากเท่าไหร่เยาวชนก็ยิ่งจะ มีความคิดมีการไตร่ตรองคำพูดออกมาเยอะมากขึ้นเท่านั้นนะครับยิ่งเดี๋ยวนี้เด็กไทยอ่านหนังสือไม่เกิน8บรรทัดเองมันเลยทำให้เราเหมือนแบบขาดสติอ่านแป๊บเดียวเห็นหัวข้อแล้วก็แบบว่าเข้าใจอะไรผิดไปแล้วเพราะฉะนั้นเราฝึกอ่านให้เยอะๆรักการอ่านให้มากๆนะครับผมแล้วทำให้เราเป็นคนมีสติมากขึ้นครับ
สนับสนุนให้คนไทยรักการอ่านโดยซีเอ็ดบุ๊คเซ็นเตอร์